สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ Microsoft Lumia 535 นะครับสำหรับ รุ่นนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกจาก Microsoft นะครับเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับเพียง 4,490 บาทเท่านั้น และรุ่นนี้ทาง Microsoft เองก็ได้จัดสเปคมาให้ใช้งานกันแบบครอบคลุมนะครับ โดยใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 200 นะครับ แบบ Quad-Core ความเร็ว 1.2 GHz นะครับ พร้อมกับ RAM 1 GB นะครับ มีหน่วยความจำภายในมาให้ใช้งาน 8 GB สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด 128 กิกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเล่นเกมบน Microsoft Lumia 535 นะครับว่ารุ่นนี้ราคาเท่านี้นะครับ จะเล่นเกมได้ถึงขนาดไหน และเกมที่เราจะทดสอบก็คือเกมแรก Sonic Dash นะครับ Spider-Man Unlimited นะครับ แล้วก็ Asphalt 8 เดี๋ยวเรามาดูเกมแรกกันเลยนะครับ Sonic Dash ครับ อย่างที่เห็นสำหรับเกมแรก Sonic Dash นะครับ ก็สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ มาดูเกมที่2นะครับ Spider-Man Unlimited จากเกม Loft นะครับ
I'm not done yet.
เอาละครับ เกมที่ 2 ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เล่นได้อย่างไม่มีปัญหามาดูเกมสุดท้ายครับสำหรับ Asphalt 8 Airborne อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเกมนี้มีกราฟิกที่สวยงามพอสมควรนะครับ มาดูว่า Lumia 535 นะครับ จะ เป็นอย่างไรเมื่อเล่นเกม Asphalt 8 Airborne นะครับ นะครับก็ทดสอบไป 3 เกมนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า Microsoft Lumia 535 นะครับ สามารถเล่นเกมได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ด้วยราคาเพียง 4,490 บาท เท่านั้นเองนะครับ สำหรับรีวิว ในส่วนการใช้งานด้านอื่นๆนะครับ ติดตามได้เร็วๆนี้ครับผม